สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผมรับซื้อขายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ ร้านตั้งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม นินจา300 ABS นะครับผมปี 2016 นะครับผม สีแดงดำนะครับ ท่ออาคานะครับผม มีท่อเดิมแถมให้นะครับผม ท้ายเดิมก็แถมให้นะครับผม มีของเดิมแถมให้นะครับ คันนี้ของแต่งก็จะมีเป็น ท่ออาคานะครับผม นะครับผม ยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ มีกันรอยถังนะครับผม มีมือคลัตช์มือเบรกนะครับผม นะครับ นี่นะครับมือคลัตช์มือเบรกครบนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 41,000 นะครับ แบตอ่อนนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ รวมๆสวยนะครับผม เสียงนุ่มๆนะครับผม นี่นะครับ คันนี้ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจร้านออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม ร้านตั้งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 นะครับผม เอกสารครบพร้อมชุดโอนนะครับผม มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมารับนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ